มา นี่สิมาสอนแงะเล็บมือนาง มาอย่างนี้นะคะ จะตัดตรงนี้ ระวังมีดนะ มีดมันสิเข้ามือ ผ่าลงมาเลยตรงๆ ตรงกลาง เล็บนี้ก็ผ่า ค่ะ ก็จะสอดนิ้วเข้าไป สอดนิ้วเข้าไปตรงนี้นะ นี่ ก็หัก นี่ ได้แล้ว ง่ายมากเลย สอดนิ้วเข้าไปตรงคอมัน หัก แงะมันออกมา ได้แล้ว ข้อต่อไป สอดนิ้วเข้าไป ตรงที่เรากรีดไว้นะ นี่ ออกมาแล้ว โอ้ ง่ายมากค่ะ ไม่ยากเลย อันนี้หักก่อนก็ได้ หักคอตรงนี้นะ ก็จะมีสักกระดูกสามซี่นี่แหละ นี่ ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีที่แงะใช่ไหม นี่ค่ะ หักออกมาแล้ว อีกเล็บหนึ่ง ไก่มันก็มีสี่เล็บเนาะ หักกระดูกมันก่อน งัดขึ้นมาแล้วก็ดึง ได้แล้ว นี่ค่ะ ออกมาแล้ว ไปตรงกลางนะ นี่ แกะตรงนี้เลย ดึง ดึงค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมาก เรียบร้อย ข้างบน แกะตามรอยที่เรากรีดเลยนะคะทุกคน เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็จะได้อันใหญ่ๆ สวยๆ